สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พบกับแผงจรพระเครื่องอีกแล้วนะพี่นะนะครับ วันนี้มีอะไรเด็ดๆมาให้พี่ได้รับชมกันบ้างนะครับสามร้อยครับพี่สามร้อยทุกรายการพร้อมส่งนะครับ ขอย้ำนะพี่นะพร้อมส่งนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอพี่นะครับ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วพี่นะครับ มาถึงก็ต้องใส่กันเลยนะครับ ตามสไตล์แผงจรพระเครื่องของเรานะครับ ไปเลยดีกว่า รายการแรก นะครับ รายการแรกนี่เอาเป็นนี่เลยพี่นะครับนำฤกษ์นำชัยด้วยพระชัยนะครับนำฤกษ์นำชัยด้วยพระชัยครับพี่โอ้โหดูผิวดูพรรณเนี่ยนะครับพี่ดูผิวดูพรรณนะครับคราบทองยังติดอยู่เลยนี่ เห็นไหมคราบทองอยู่ตรงกลางหน้าอกอ่ะนะครับ นี่คือพระชัยอยุธยานะครับเออพระชัยอยุธยาครับพี่โอ้โหนี่ดินเดิมๆนะครับดินเดิมๆเพิ่มเติมกว่านี้จะมีอีกไหมนะครับโอ้ไม่มีแล้วล่ะพี่นะครับแบบนี้ถือว่าสุดจัดนะครับ องค์นี้นะพี่นะนะครับ พระชัยอยุธยาครับพี่สามร้อยนะครับ ฟังกันไม่ผิด ฟังกันไม่ผิดแน่นอนครับพี่องค์นี้นะพี่นะเบาๆสามร้อยบาทนะครับพี่ลองดูดินะครับเบาไม่เบานะครับแม่หมายเลขแปดเลยแล้วกันนะครับวันนี้เอาหมายเลขแปดนำฤกษ์อ่าหมายเลขแปดดูดิถอดออกจากกรอบเดิมๆและดูเนื้อพระดูหน้าพระดูเนื้อพระนะครับ สวยสดงดงามขนาดไหนโอ้โหดูดิพี่นี่ครับเห็นไหมมวลสารเป็นก้อนเลยพี่ซุ้มหนานะครับซุ้มหนาเกตทะลุซุ้มครับพี่ด้านในลึกด้านนอกตื้นใช่ไหมตาม step เลยนะครับตามแบบตามแบบฉบับเขาเลยแล้วกันนะ องค์นี้ก็โอ้โหเป็นพระประธานพิมพ์ใหญ่ซะด้วยนะครับ ด้านหลังดูนี่ ดูก้อนมวลสารดูความหนึบนุ่มนะมวลสารนี่เป็นก้อนเลยไหมนะครับเป็นก้อนเหมือนเนื้อกระยาศาสตร์นะครับเห็นไหมเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับรวบรัดตัดตอนเลยแล้วกันนะครับ องค์นี้นะพี่เบาๆจัดได้จัดนะครับใครไวใครได้สามร้อยครับพี่นี่เลยพี่หมายเลขแปดนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับบอกเลยว่าจัดเลยนะพี่นะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่ดูเนื้อพระหน้าพระดินะครับนี่ครับพี่พิมพ์ชลูดอีกหนึ่งองค์นะครับวันนั้นใครไม่ทันวันนี้ต้องจัดแล้วนะดูเนื้อก่อนเออดูเนื้อซะก่อนนะครับวันนั้นใครไม่จัดวันนี้ต้องจัดแล้วล่ะนะครับต้องให้ทันนะครับต้องให้ไวความไวอยู่ที่พวกพี่นี่ครับเดี๋ยวก็ดูเนื้อว่านเอาดินะครับว่านเดิมๆเก่าๆแห้งๆนะครับน้ำว่านคราบว่านขึ้นซะขนาดนี้นะครับไข่ว่านขาวๆโอ้โหมองแล้วละมุนละไมตาเหลือเกินนะครับสำหรับองค์นี้จัดได้จัดนะครับสามร้อยบาทนะครับเนื้อว่านนี่ก็จัดให้นะครับสามร้อยบาท องค์นี้ได้มาแบบว่าเดิมๆไม่มีกรอบนะครับไม่มีกรอบก็ดีอย่างนะครับเพราะว่าจะได้เห็นแบบจะๆเออจะได้เห็นแบบจ่าๆครับพี่เห็นไหมไม่มีกรอบก็ดีอย่างนี่ดูเนื้อดิโอ้โหพี่เอ้ยนะครับดูเนื้อนะครับดูความเขาเรียกอะไรความแห้งความเก่าเส้นซุ้มนะครับอันนี้เป็นรูปทรงเจดีย์นะครับรูปทรงเจดีย์พี่พิมพ์เจดีย์นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเนื้อนี่สวยสดงดงามนะครับดูเนื้อดิ สวยสดงดงามจริงๆนะครับดูเนื้อโอ้โหพี่นะครับเนื้อแบบนี้เนาะนะครับไม่ค่อยได้เจอเจอนะอันนี้เห็นเห็นเลยนี่เห็นไหมให้เห็นเห็นเลยดูดิรอยสับตอกนะครับเออรอยสับตอกเราก็เห็นเห็นไหมเป็นรอยสับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่เดิมๆเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยสับเลยพี่นะครับเป็นรอยสับรอยปีรอยแยะมาครบสูตรนะครับองค์นี้นะสามร้อยนะครับใครไวใครได้แล้วกันหมายเลขหนึ่ง number one สามร้อยบาทนะครับไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่ดูพื้นผิวเหรียญนะครับดูพื้นผิวดูเส้นขนแมวความคมต่างๆนะครับเออวันนี้นะพี่นะหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับโอ้โหพระเดิมๆเลยพี่นะครับนี่จัดให้ในราคาสามร้อยนะครับเหมือนแบบเนาะราคาแบบว่าโอ้โหบอกเลยว่าสุดติ่งจริงๆนะครับไม่มีอีกแล้วพี่ราคานี้นะครับผมมาจัดนะมาจัดแบ่งให้อะแบ่งไปพี่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทขออนุญาตวางด้านบนแล้วกันเออนะพี่นะนี่เลยพี่นะครับองค์นี้ก็โอ้โหองค์นี้ก็ถือว่าเด็ดเด็ดสุดๆนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเด็ดและเด็ดสุดๆด้วยนะครับแล้วดูหน้าพระดิพี่นะครับสภาพหน้าพระแบบนี้ผมจัดให้พี่สามร้อยบาทนะครับคุ้มไม่คุ้มพี่ลองไปพิจารณาดูเอาได้เลยนะครับเนี่ยดูหน้าพระดินะครับมาเดิมๆเลยพี่หลังศิวลีน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยราคาสามร้อยพร้อมส่งอ่ะนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับถือว่าผมมาแบ่งปันให้นะครับมาแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทนะครับพระผงศิวลีนะพี่นะนะครับสมเด็จหลังศิวลีสามร้อยบาท ไปต่อนะครับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนี่โอ้โหดูเนี่ยรักทองรักทองเดิมๆนะครับเออรักทองเดิมๆเลยพี่ดูดิไหมรักแท้ที่บ้านเก่าเออโอ้โหเก่าจริงนะครับอันนี้เก่าจริงครับพี่ดูเนื้อดินะครับนี่ขึ้นมาเป็นเปลือกไม้นะเห็นไหมล่อนแห้งเก่านะครับทองนี่เป็นไงทองนี่แห้งสนิทนะพี่นะแห้งสนิทเลยพี่เอ้ยนะครับไม่ได้เจอจ้านะครับเออไอ้ถ้าสะท้อนแสบหูแสบตาอันนี้พอว่าไปอย่างนะครับอันนี้แห้งจริงๆนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยแล้วแล้วรักแห้งเห็นไหมรักแห้งไว้แล้วดูดิแตกเป็นใยแมงมุมเลยเออแตกเป็นใยแมงมุมเลยพี่จ๋านะครับเนื้อนี่ตกผลึกเลยเอ้าแบ่งปันกันไปนะครับถือว่าแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสามสามร้อยบาทนะครับโอ้โหบอกแล้วสมเด็จนะครับในแผงจรบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับสุดกว่านี้คงไม่มีกันแล้วล่ะเออสุดกว่านี้คงไม่มีกันแล้วล่ะนะครับไปต่อเลยดีกว่านี่เดี๋ยวมาดูพระกิ่งเนี่ยนะครับอันนี้ใส่นี่มีไหมพรมด้วยนะครับและผมมาขายให้สามร้อยพี่คิดดูแล้วกันนี่พรหมปัญโยนะครับพระกิ่งหลวงปู่ดู นะครับพระกิ่งหลวงปู่ดูพี่คิดดูแล้วกันนะครับในราคาสามร้อยอ่ะนะครับในราคาสามร้อยอ่ะเชื่อได้ว่าไม่มีนะครับไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับวัดสแกด้วยนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกมาพร้อมไหมพรม นะครับมาพร้อมไหมพรมเลยพี่ดูดินี่เดิมๆให้เลยนะนะครับนี่เดี๋ยวจะหาว่าชำรุดอะไรหรือเปล่านะครับเออเดี๋ยวจะหาว่าชำรุดอะไรหรือเปล่านี่ใส่ให้ให้นะครับนะเขาใส่มาแบบเนี้ยนะครับผมก็ไม่รู้คืออะไรนะครับเออเขาใส่มาผมก็จัดให้นะครับอ่ะสามร้อยบาทนะครับฟังไม่ผิดเออฟังไม่ผิดนะครับมีไหมพรมมาด้วยอ่ะนะครับเขาใส่มาผมก็ใส่ไว้งั้นแหละเนาะจะได้แบบว่าเดิมจริงๆนะครับคงเดิมเออคงเดิมนะพี่นะนะครับไปต่อเลยดีกว่า แหมสวยสดงดงามจริงนะครับชินราชอินโดจีนนะครับอินโดจีนครับพี่น่าจะเป็นพิมพ์ต้อนะครับก็ดูหน้าตาดิความสวยความตึงความคมอ่ะนะครับคาบเบ้าแดงๆเออความสวยความตึงความคมและคาบเบ้าแดงๆนะครับก็สวยงามอยู่แล้วนะครับนะเนี่ยเดิมๆแบบนี้พี่นะครับในราคาสามร้อยนะครับปล่อยให้ว้าวุ่นเออนะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันเนี่ยดูเนื้อดิเนื้อหล่อโบราณนะครับเออเนื้อหล่อโบราณนะครับใช้คำว่าหล่อโบราณได้สนิทใจเลยดูดูดูการต่อโค้ดดิเห็นไหมแล้วดูการต่อโค้ดดิตอกได้สวยงดงามนะครับตอกได้สวยและงดงามนะครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะนะครับผมบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เจอนะครับองค์นี้นะเบาๆนะครับเบาๆแบบราคาเร้าใจสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นี่ครับพี่หลวงปู่เทพโลกอุดรครับพี่นะพิมพ์นั่งลองพิมพ์เข้าไปดูนะพี่นะนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณปะโอ้โหแล้วความเก่าความแห้งนะพี่นะเออความเก่าความแห้งนี่สุดยอดนะครับพระพิมพ์สวยงามนะครับพระพิมพ์สวยงามความเก่าความแห้งแบบบอกเลยว่าสุดๆนะครับบอกเลยว่าสุดๆดูเนื้อดิ นะครับสุดๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะดูดิแม่พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะพี่นะหลวงปู่เทพโลกอุดรสามร้อยบาทนะครับราคานี่ฟังกันไม่ผิดนะครับถือว่าเราแบ่งปันกันเออถือว่าเราแบ่งปันกันหมายเลขสี่ นะครับหมายเลขสี่เป็นอย่างไรบ้างล่ะพี่นะครับโอ้โหพระองค์นี้พี่นะลงรักปิดทองไว้นะครับเป็นพระที่ลงรักปิดทองไว้ครับพี่นะครับหมายเลขสี่ของเราโอ้โหดูเนื้อ เกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มแล้วดูคราบลงคราบรักดีโอ้โหเก่าแห้งนะครับเก่าแห้งมีอายุนะด้านหลังก็คือว่าเนื้อยังไม่เปิดเท่าไหร่ นะครับเนื้อยังไม่เปิดเท่าไหร่ครับพี่แต่ด้วยความเขาเรียกอะไรด้วยความเก่าเออด้วยความเก่าครับพี่นะพระแบบนี้น่าจัดนะครับเนื้อโอ้โหด้วยหนึบความหนึบของเนื้อเห็นไหมดูความหนึบของเนื้อดิ ต้องจัดนะครับสามร้อยพร้อมส่งครับพี่นะครับไม่เอาได้ไงหมายเลขสี่เนี่ยนะครับสามร้อยบาทเดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมเออเดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิม สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสี่เออหมายเลขสี่นะพี่นะนะครับหมายเลขสิบดีกว่าเออหมายเลขสิบดีกว่าพี่เร้าใจอีกแล้วนะครับหมายเลขสิบของเราเร้าใจแล้วพี่บางขุนพรหมโอ้โหดูเนื้อนี่ดูเนื้อดูข้างเนี่ยนะพี่ดูข้างเนี่ยเห็นไหมธรรมชาติพระพี่นะครับไม่สามารถโกหกกันได้นะครับเนี่ยดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อนี่ตกผลึกเลยพี่นะครับพระลงกุอ่ะเห็นไหมเนื้อนี่เป็นเขาเรียกไขเลยไขขึ้นมาปิดคุมองค์พระเลยพี่นะครับเนื้อแบบนี้จะโกหกกันได้ไงพี่ก็เห็นผมก็เห็นเนี่ยนะครับเห็นไปพร้อมๆกันเออเราเห็นไปพร้อมๆกันพระลงกูแบบนี้พี่พระสมเด็จเรามีอายุด้วย นะครับเป็นพระสมเด็จที่มีอายุด้วยนะครับไม่ธรรมดานะเออไม่ธรรมดานะนะครับจัดได้จัดไปพี่สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบดูดินี่มาให้เลือกกันแบบเดิมๆเลยพี่นะครับพระมีราคามากกว่านี้นะครับนะอันนี้มาแบ่งปันกันไปเออมาแบ่งปันกันไปพี่ องค์นี้นะครับต้องตัดอะเวลาไหนถุงใส่ถุงไว้นะผมจะตัดออกให้หมดเลยองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่ทวดอีกแล้วนะครับแล้วดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อหล่อโบราณเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อดินะครับเนื้อนี่เป็นตามุ้งเลยนะเห็นไหมนี่คือความเก่าและความเป็นธรรมชาติพี่นะครับในราคาสามร้อยผมเชื่อได้ว่าองค์นี้มากกว่าอีกเยอะนะครับเออไปมากกว่าสามร้อยได้เยอะนะครับไม่ใช่แค่นี้แล้วดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อดิเนี่ยแล้วดูต่อโค้ดเนี่ย เห็นไหมไปกว่านี้ได้เยอะนะครับผมบอกเลยนี่มาแบ่งปันให้นะครับเรามาแบ่งปันกับสมาชิกในแผงจรพระเครื่องของเรานะครับสามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับถือว่าพระเลือกเจ้าของนะครับองค์นี้พี่อันนี้เป็นคำหมากนะครับเออคำหมากครับพี่วัดท่าซุงนี่ก็เดิมจริงๆเนี่ยเห็นไหมอยู่ในเลี่ยมนะครับก็ถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับคำหมากสวยสดงดงาม นะครับสวยสดงดงามจริงๆนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะดูเนื้อโอ้โหเป็นไงหลวงพ่อฤาษีริงดำนะครับเนื้อจัดจ้านนะครับเนื้อจัดจ้านอีกแล้วนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท ไปต่อดีกว่านะครับเหรียญนะครับอันนี้เขาเรียกเหรียญเสือเพ่นไหมนะครับเขาเรียกเหรียญเสือเพ่นไหมดูดูเหรียญนี่นะครับดูความตึงความคมเนี่ยนะครับพี่ดูความตึงความคมนี่นะครับเขาเรียกว่าบล็อกอะไรเนี่ยดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อนะครับจัดได้จัดนะนะครับราคานี้จัดได้จัดนะนะครับนะมาแบบว่าด่วนๆเลยแล้วกันเออมาแบบด่วนๆเลยแล้วกันดูเนื้อดูหลังนี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับดูรอยปั๊มรอยกระแทกนะครับตัวยันเป็นไงไม่มีล้มนะครับติดทุกตัวสวยเด้งๆนะเออสวยเด้งๆนะครับเด้งทุกโกงเด้งเด้งทุกตัวเลยดีกว่าตัวยันนะครับหลังยันตะก้อเนี่ยสามร้อยนะครับสามร้อยบาท ไปต่อเลยนี่ครับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อน้อยนับหน้าเสือโอ้โหแล้วดูดิเห็นไหมนะครับแต่ละองค์แต่ละชิ้นนะครับมันเกินตัวจริงๆนะครับดูหน้าพระดินะครับพี่ดูหน้าพระได้เลยนะครับว่าพระเกินตัวจริงไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ยสามร้อยไหมหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยแล้วก็มีองค์นี้พี่ถ้ำเสือนี่ก็คาบกรุเดิมๆเห็นไหมนี่คาบกรุเดิมนะดูดิ นี่คาบกรุแบบแห้งๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่นะครับแล้วดูดิแม่ดินเขาจะแห้งๆนะแห้งๆเหมือนแห้งเหมือนลังปวกนะครับเออคล้ายๆโซนมันโซนสุพรรณบุรีเนาะนะครับจะคล้ายๆเนื้อบ้านกลางออกทางโซนนั้นนะพี่นะสามร้อยนะครับนี่ราคากระแทกใจรูปนะครับสำหรับรูปองค์นี้พี่นะเป็นรูปของหลวงพ่อบุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับรูปหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสองสี่เจ็ดห้านะครับแล้วรูปเก่ามากนะครับดูดิดูภาพดิ อย่างเก่าอะเก่าสุดๆเลยพี่นะครับหุ้มด้วยตะกั่วเก่า สามร้อยพี่นะครับไม่ได้รุนแรงนะนะครับถึงภาพจะสวยขนาดไหนก็สามร้อย นะครับสามร้อยไปต่อองค์นี้เลยนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นพิมพ์วันทารงรักปิดทองนะครับนะเออวัดพับพิมพ์วันทานะครับรงรักปิดทองคาบรักคาบทองนี่แห้งตกสะเก็ดล่อนเลยเห็นไหมนะครับตกสะเก็ดจนล่อนนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันกันนะครับเราแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อหมายเลขห้า นะครับหมายเลขห้าว่าไงบ้างนะครับเนื้อเป็นไงนี่นี่นี่ดูเนื้อนี่นะครับองค์นี้นะดูเนื้อด้านในนี่โอ้โหเป็นไงนะครับเนื้อยังก็กระเบื้องนะพี่นะเออใสหนึบแกร่งเออใสหนึบแกร่งแล้วดูเนื้อนี่นะครับดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับในการกดพิมพ์นะครับเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วพี่นะครับพระแต่ละองค์มีเอกลักษณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับพี่ลองดูด้านหลังเนี่ยสวยนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ธรรมดานะนะครับดูเนื้อดินะครับเนื้อแก่ปูนปวกหอยแล้วแกร่งแกร่งแล้วมีเนี่ยจุดความเก่าเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดคล้ายๆขี้แมงสาบขี้แมงวันหรืออะไรต่างๆของเขาแหละนี่คือจุดของความเก่าเหมือนเหมือนปวกเลยนะเออเหมือนปวกเลยไหมนะครับสามร้อยพี่มาพร้อมแขวนพร้อมใช้หมายเลขห้าเนี่ยยังสวยเลยเนี่ยนะครับไม่จัดได้ไงอ่ะเออสามร้อยบาทอะพี่ไม่เอาได้ไงล่ะพี่นะครับไปต่อดีกว่า นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับปกโพนี่เป็นปกโพลงทองด้วยนะนะครับเออปกโพโพเก้าใบหลวงพ่อกวยเปล่านะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันมันเนื้อผงพุทธคุณนะครับด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมสวยจริงๆพี่นะครับเออสวยๆเดิมๆเลยเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะนะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะดูเนื้อดินะครับแล้วเนื้อแบบเนี้ยหาไม่ค่อยได้นะนะครับไม่ค่อยมีแล้วอ่ะแบ่งไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับจัดได้จัดไปนะครับเออจัดได้จัดไปองค์นี้ก็จะเป็นหมายเลขหก นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะหมายเลขหกองค์นี้นะดูเนื้อนะครับเห็นไหมเนื้อหนึบอันนี้คือเนื้อใช้งานจริงๆนะครับไม่ใช่เนื้อแบบว่าเนาะเนื้อแกล้งเก่านี่คือเนื้อเก่าจริงนะครับอ่าลองดูซะก่อนพี่นะครับลองค่อยๆไล่ดูก่อนก็ได้อันนี้เป็นซ่อมโบราณนะครับส่วนมากพี่นะครับบ้านๆเดิมๆเนี้ยจะซ่อมนะครับซ่อมโบราณอันนี้ผมนำมาแบ่งปันให้นะครับเออสำหรับผู้ที่อยากได้ไว้ดูเนื้อนะครับผู้ที่อยากได้ไว้ดูเนื้อลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าพุทธคุณก็ยังคงเดิมพี่นะครับถึงจะหักจะซ่อมยังไงพี่นะครับขอให้เต็มองค์ไว้เถอะเออขอให้เต็มองค์ไว้เถอะพี่นะครับบางอย่างนี่ซ่อมยังแพงเลยนะครับพี่ลองไปดูดินะเออซ่อมยังแพงอยู่เลยนะพี่นะแล้วเนื้ออย่างเงี้ยพี่ไม่จัดได้ไงล่ะมาเอาแบ่งให้พี่ๆสมาชิกของเราอ่ะนะครับสามร้อยบาทเออมาแบ่งให้พี่ๆสมาชิกของเราสามร้อยบาทนะครับหมายเลขหกครับพี่นะครับสามร้อยบาท มาต่อครับผมนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เลยโอ้โหองค์นี้นะพี่นะพิมพ์เล็กเล็กหายากนะครับเออไม่เล็กธรรมดาพี่เล็กและหายากนะครับนะนางพิมพ์เล็กโอ้โหดูเนื้อดิอย่างแกร่งเลยพี่นะครับดูเนื้อใจกลางเลยนะครับออกดำเลยปะล่ะเออออกดำเลยปะล่ะนี่เนื้อแกร่งนะนะครับเนื้อแกร่งเนื้อเก่ากับนางพระยาพิษณุโลกพิมพ์เล็กนะครับนี่จัดของเด็ดของดังให้เลยนะนะครับพี่ดูเนื้อซะก่อนนะครับไม่ใช่ทั่วไปพี่เออไม่ใช่ทั่วไปนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทเออองค์เล็กๆนี่ก็สามร้อยบาทพี่แบ่งปันกันไปเดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับองค์นี้หลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูพี่นะครับนี่เดิมๆเลยดีกว่าโอ้โหพี่พระอย่างสวยอะนะครับรุ่นเพดานโบสถ์นี่ดูเนื้อดิ นี่ดูเส้นขนแมวในซอกเนี่ยเขาบอกให้สังเกตเส้นขนแมวใช่ไหมเนี่ยดูดูความคมเนี่ยนะครับผมไม่ปิดบังหมดแล้วพี่นะครับดีคือดีเออดีคือดีดูคมคือคมคมจริงนะครับและเดิมๆเลยนะครับรุ่นเพดานโบสถ์องค์นี้นะครับเนี่ยรอยยืดเห็นไหมรอยปั๊มรอยกระแทกเนี่ยมันจะมีเส้นยืดๆเห็นไหมเออเป็นเส้นขนแมววิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งเป็นเส้นน้ำตกเลยเนี่ย พระสวยพี่เนี่ยไม่ใช่พระธรรมดานี่พระสวยแน่นอนเนี่ยแล้วดูเนี่ยเห็นไหมรอยจานเห็นเห็นรอยจานไหมตะไบเก่าๆสามร้อยนะครับสามร้อยให้ไวเลยพี่นะครับเชื่อผมดิพระแบบเนี้ยนะแล้วองค์นี้พี่อันนี้เป็นพระปิตานะครับพระปิตาเก่าไม่เก่านี่มองดูรู้เลยนะครับความเก่าบังเกิดเลยพี่เอ้ยทะลุจอเลยนะครับทะลุจอเลยแล้วดูเนื้อดินะครับวัดเวรุวัน ปทุมธานีนะครับใครอยากได้ไว้บูชานะครับพระเก่าพระเดิมราคาประหยัดนะครับสามร้อยบาทครับพี่นะครับมีมวลสารอุดด้วยเนี่ยนะครับเออมีมวลสารอุดด้วยเนี่ยแม่สุดจริงๆครับพี่นะสามร้อยบาทจัดได้จัดนะครับหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตเออเขาเรียกอะไรนะแกะออกจากกรอบนะครับเออขออนุญาตแกะออกจากกรอบเลยแล้วกันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ยนะครับนะเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนี่ไงพี่นะครับแตกระแหงอย่างชัดเจนนะครับแตกระแหงอย่างชัดเจนดูดินะครับพิมพ์สวยเส้นซุ้มนี่เป็นเส้นหวายแล้วโอ้โหใหญ่สวยแล้วมีเส้นเนี่ยมีเส้นซ้อนเห็นไหมเนี่ยดูข้างๆเห็นไหมจะมีซอยรอยซ้อนอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนด้านนอกเนี่ยนะครับคือเส้นบังคับพิมพ์เออเส้นบังคับพิมพ์พระสวยด้วยดิแตกรายงานแบบเป็นธรรมชาตินะครับแตกรายงานแบบเป็นธรรมชาติเดี๋ยวขออนุญาตแกะโอ้โหอย่างแกร่งเอ้ยด้านหลังมีอู่ด้วยอ่ะนะครับเออด้านหลังมีอู่ด้วยพี่เอาแล้วนะครับแล้วดูเนื้อดิ เนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดจ้านมากนะครับสำหรับองค์นี้นะบางๆเบาๆนะครับสามร้อยบาทนะครับบางๆเบาๆเลยพี่อ่ะไปสามร้อยบาทขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเออเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิมครับพี่นะครับสามร้อยบาทอ่ะ ขออนุญาตใส่นะพี่นะนะครับเราจะได้แบ่งปันกันไปนะพี่เนาะเออหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะสามร้อยบาทนะครับอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้เป็นจอบนะครับจอบวัดบางคลานครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับแล้วดูดิเรียกวินเทจมาโคตรเก่าเลยพี่นะครับโคตรเก่าโคตรคลาสสิกแล้วดูร่องตะไบดิโหดไปล่ะนะครับดูร่องตะไบดูกระแสเนื้อทองเหลืองดูความเก่านะครับอย่างองค์นี้นะแบ่งปันสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท หมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นยังไงบ้างพี่นะครับดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อนี่ดูเม็ดเนี่ยดูเม็ดเหือเนี่ยนะครับดูเนื้อดูเม็ดเหือนะครับที่อยู่ในเนื้อพระนะครับพี่ดูดิเป็นไงนะครับดูเม็ดเหือเป็นไงแล้วพี่นะครับสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามเลยพี่ดูเม็ดเหือนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับด้านหลังนี่ด้านหลังเป็นเป็นสาขึ้นมาเลยนะครับไขขาวนี่ขึ้นทั่วองค์พระเลยนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้จัดได้จัดนะครับมาพร้อมกรอบสวยๆเลยพระสมเด็จวัดระฆังแน่นอนพี่นะครับเนื้ออย่างนี้แล้วก็ละมุนละไมตาเหลือเกินนะครับสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปพี่หมายเลขสองนะครับหมายเลขสองสามร้อยบาทนะครับนี่ครับผมมีทีเด็ดมาให้นะพี่นะเออผมมีแบบว่าของเด็ดของดังมาให้นะครับนี่เลยพี่นะครับหลวงพ่อกลวยไหมเนี่ยอย่างเงี้ยตัวยันอย่างเงี้ย นะครับเออตัวยันอย่างเงี้ย นะครับเล่มนี้นะนะครับผมขอราคาพิเศษนิดเดียวนะครับผมแบ่งให้เลยนะครับผมเชื่อว่าเล่มเนี้ยเชื่อได้ว่านะครับไกลกว่านี้เยอะนะครับผมขอราคาที่ผมแบ่งให้เลยนะเอาไปห้าร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งแล้วไม่มีอีกแล้วพี่นะอันนี้มาแบ่งให้นะครับนำมาแบ่งให้ในนี้ให้พี่เป็นมีดปากกานะเป็นมีดเล็กเนี่ยอุ้ยเป็นมีดเล็กนะพี่นะผมว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะครับเออเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับขอเล่มเดียวราคาเดียวนะครับห้าร้อยบาทขายจัดได้จัดนะพี่นะนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับขอห้าร้อยครับพี่ขอเล่มนี้เล่มเดียวนะครับขอแค่ห้าร้อยนะครับแค่นั้นพอเออนะครับ นี่เลยพี่นะครับองค์นี้นางพญาครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์อกนูนหรือเป็นพิมพ์อะไรเนี่ยนะครับแข้งตรงปะนะครับเออนะพี่เข่าตรงเข่าตรงใช่ไหมเนี่ย นะครับโหเนื้อยังสวยเลยพี่ดูดิแม้เนื้อดินเขาจะแห้งนะครับเนื้อดินเขาจะแห้งนะครับแห้งละเอียดเนียนตานะครับแห้งละเอียดเนียนตาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นี่เลยพี่วัดสะพานสูงนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับสำหรับวัดสะพานสูงองค์นี้นะครับสำหรับวัดสะพานสูงองค์นี้นะสามร้อยบาทพี่ดูคราบรักดิลักดำบอกเลยว่าหลุดล่อนนะครับเก่าก่อนและหลุดล่อนนะครับโอ้โหธรรมชาตินะพี่นะนะครับธรรมธรรมชาติในสรรสร้างว่าเลยดูเนื้อดิ สวยงามสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับหมายเลขเจ็ดเกตอะไรเขาเรียกนะเจดิโยนะพี่นะโอ้โหดูเนื้อนะครับเนื้อหนึบเนื้อนุ่มนะครับเนื้อหนึบเนื้อนุ่มมีความเก่าเออเนื้อหนึบเนื้อนุ่มและมีความเก่านะครับพี่ดูดิโอ้โหเป็นไงนะครับแยะเป็นสังขยาเลยโอ้โหแยะเป็นอะไรนะแยะเป็นกายศาสตร์ นะครับเนื้อเหลืองเหมือนสังขยาแม่เข้าจริงๆนะครับเออเข้าจริงๆครับพี่สำหรับองค์นี้นะนะครับใครอยากได้ไว้บูชานะครับใครไวใครได้เออใครไวใครได้พี่ดูตรงร่องอกนะครับแปะเป็นร่องร่องร่องเลยแม่ร่องเป็นสันเลยนะนะครับเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้นะหมายเลขเจ็ดครับพี่สามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ